ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนวะ
ครับ วันนี้ เราจะเดินทางไกล ประมาณ50กิโลนะครับ และเราต้องแบกอุปกรณ์นี่หนักประมาณ2กิโลกับอุปกรณ์เบ็ด แต่ไม่เป็นไรครับเราชิวๆ50กิโลมันสบาย ใช่ไหมจัน
โอเคใช่ครับวันนี้เราจะไปล่า กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำตกวันนี้เราจะไปตกล็อบสเตอร์
กุ้งแม่น้ำข้างริมเกาะออสเตรเลีย
เกาะออสเตรเลียขึ้นชื่อว่าอันตรายที่สุดนะครับผมสัตว์ป่าเยอะ
ใช่
งูเงี้ยวเขี้ยวขอ เขาบอกว่าเยอะมากแต่อยู่ออสเตรเลียมา2 ปีไม่เจอสักตัว
เดี๋ยวกล้องลง
ไปเราไปดูกันด้านหน้า
멈춘 시간 속 잠든 널 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이제 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
สุดยอดเลย
ทำไม
ไกลเหนื่อย แต่ก็คุ้มนะครับ ดูบรรยากาศด้วย นี่เป็นยังไง
เล่นน้ำได้เลยนะ
ฮะ
กระโดดลงเล่นน้ำได้เลยอ่ะ ตรงเนี้ย
โดดดีๆแล้วกัน
น้ำน่าเล่นบอกเลยว่าเฮ้ยลงข้างล่างได้นี่
ใช่
มานั่งข้างล่างก่อนเนาะ
แต่มันตื้นนะ
แต่ปลาไปอุ้ยลึกอยู่ลึกอยู่
มันน่าจะเป็นเปิดโลกไปเนาะไม่งั้นน่าสวยเลยแต่ดูดิคนดูตั้งเยอะยังไม่มีใครโดนเลย
ฝั่งนู้นยังไม่มีใครโดน ก็คือว่า ตอนนี้เรากำลัง หาจุดฮวงจุ้ยในการตกปลาที่ดีที่สุด ในละแวกนี้นะครับ
เตรียมอุปกรณ์เหรอ
นี่คืออุปกรณ์ที่เรา ได้ราคา ที่ดีมาจากพี่คนหนึ่ง นั่นก็คือพี่เต้นะครับผม ผู้ปล่อยของ
โอเค
อ่ะปกกี้จะลงเป็นตัวอย่าง
ถ่ายวิดีโอตอนลงอ่ะ โอ้เชี่ย
ลงลำบากอยู่
สร้างคอนเทนต์
การลงนี่ มันเป็นไม่ใช่เรื่อง ยากๆนะครับเรื่องง่าย
เรื่องง่ายๆเองใช่ไหม
เรื่องง่ายๆที่เราทำให้มันยาก
ของวางไหนดีเนี่ยเรา ตรงนี้ดีกว่า
นี่แหละ
ตรงนี้ดีกว่า น้ำมันจะมีโอกาสพัดขึ้นมาแล้ว
ไม่มี
นะวาง
ไม่รู้ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ นี่ เราจะเล่น
บอกแล้ว
popper
ผมมีร่มด้วย ถ้าเผื่อว่าร้อนผมมีร่มด้วย
ผมมีร่มด้วยกลาง
ตกปลาไปกลางร่มไป
นี่ผมจะกางโชว์ผมกางโชว์นี่ อ๋อฮะ
นี
โอ้โหยังน่ารักอ่ะ
่
กล้วยหอม
โคตรเท่
ส่งตรงจากไทย
เก็บมาได้บอกเลย
ใช่เหรอ
ลมกล้วยหอม
ยังดีอยู่เลยอ่ะ
ก็ได้นะได้นะ สบายเลยถ้าจะยืมก็บอกนะครับ
<laughs> แต่จะยืมก็บอก
5 ดอล
คุ้มไหมเนี่ย
นี่ popper เราจะลองตีป๊อปดูก่อน
ลองดูสิ
เพราะว่าฝั่งนู้นฝรั่งอยู่กันเพียบเลยใช้เหยื่อสด
นี่ไงแข่งกันตกไง
ถ้าใครได้ก่อนเป็นยังไง
ไม่ถ้าใครได้ก่อนเป็นผู้ชนะไง
ชนะแล้วคนแพ้โดนอะไร
คนแพ้ต้อง ซื้อเบียร์แพ็คหนึ่ง
เบียร์แพ็คหนึ่งเบียร์
เบียร์อะไรก็ได้ขอเป็นสีเขียว มันกินว่ะ มีตัวตอดว่ะ
เฮ้ย
ตัวตอดตัวตอด เดี๋ยวผมหายไปแล้วครับ
โดนตอดไปแล้ว
ตัวเล็กตัวเล็ก
ต้องใส่เหยื่อเพิ่ม เหยื่อป๊อกกี้เป็นอะไรอ่ะ
นะ
เหยื่อเป็นอะไร
เป็นไก่เป็นไก่ครับ เหยื่อเป็นไก่ตัวเล็ก ภาษาอังกฤษ bread chicken เป็นอกไก่
ซื้อมากี่วันแล้วอกไก่เนี่ย
ซื้อมาน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ดูในน้ำ
ตายปะเนี่ย ยังไม่ตายเว้ย
ก็หน่อยเดียวเองป๊อกกี้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ได้อะไรอ่ะป๊อกกี้
ปักหัวเลยวะ
ไปเกี่ยวหัวมาทำไม
โอ้โห โอ้
จระเม็ดจระเม็ด
ปักหัวเลยว่ะ
ใหญ่ตัวใหญ่ไหนวะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อ
ว้าว ได้อะไรอีกแล้ว
ก็ตัวเดิม
คาวารี่เหรอ
เอารีกแล้ว
อืม
아무리 힘껏 닫아도 다시 열린 서랍 같아. 하늘로 높이 날린 넌 자꾸 내게 되돌아와. 힘들게 삼킨 입에도 다 그대로인 걸. 수없이 떠난 길 위에서 난 너를 발견하고 비우려 했던 맘은 또 이렇게 너로 차올라. 발걸음의 끝에 늘 네가 부딪혀. 그만 그만 멈춘 시간 속 잠든 널 찾아가.
กลับบ้านเรา หมดเวลาแล้ว วันนี้เราก็ได้ทำภารกิจเสร็จแล้วครับ
ใช่ครับ
เหนื่อย ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านปิกบ้านก่อน
ใช่ แม่น
ปิกบ้าน
กำลังจะ เขาเรียกว่า เมียบ้าน
สรุปวันนี้ก็ได้ yellowtail 1ตัว
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เทาเล่อีก 2ตัว
ใช่ ใช่แล้ว ก็ได้ปลา yellowtail ตอนสุดท้ายพอดี โอเค
ถ้าเกิดว่าได้ yellowtail แต่แรกนะ โอ้โห เอาไป
<laughs>
ตก kingfish ได้เลยแต่
เออ
ช้าไปสักก่อน มืดก่อนครับต้องกลับบ้าน
นะมืดได้ก่อนใช่
เพราะว่าเส้นทางมัน ค่อนข้างจะมืดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็ดูเส้นทางที่เราเดินครับ
ไม่หยุดเดินเลยนี่ก็ <laughs> สั่นตลอดทาง
<laughs> โอเคกลับปิดรายการครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน
เจอกัน EP หน้า
ใช่
<laughs>